พ่อแม่พี่น้อง แหวนก็ใส่นานแล้วเด้อค่ะ ความเอียงจะบังเกิดขึ้นเพราะทำกับข้าวและทำอาหารให้สามีรับประทานด้วยนะคะนะคะก็จะมีเอียงบ้างเห็นไหมคะที่รักแต่ บ้าน ขอโทษค่ะเลขที่บ้านไม่ตรงกับเราแก้ยังไงดูยังไงนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อการใส่แหวนการใส่ข้อมืออย่างเงี้ยนะคะหลวงพ่อท่าน ได้มอบไว้ให้ เพราะว่าอาจารย์เข้ชอบพาเพื่อนๆชอบพาคนอื่นเนี่ยไปหาท่านแต่ตอนนี้ท่านมรณะแล้วนะไม่งั้นนะนิมนต์มาที่ศาลาแล้วค่ะที่ศาลาที่ร้านวัตถุมงคลนะท่านมรณะแล้วนะคะท่านดูดวงนี้อย่างนี้เลยเขาบอกว่าพระห้ามดูดวงท่านก็รู้นะท่านบอกว่า อ่าอย่าถามลึกเกินไปดูปีต่อปีได้ไหมอย่าถามสิบปีรวยไหมสามปีรวยไหมห้าปีรวยไหมมันตัดอายุ <laughs> อาจารย์แค่ชอบท่านมากนะ นะอ้าวสามตัวเด่นค่ะที่นะคะ เอฟแหวนปีเสียไม่ติดเลยว่าแหวนเลขเก้าค่ะพี่จ๋าพี่นงรักจ๋าว่าแหวนเลขเก้าค่ะพี่จ๋านะคะอ้าวสามตัวเด่นสามตัวเด่นวันนี้ ของวันนี้นะจ๊ะ เลขนี้เป็นเลขที่ คนคำนวณเองสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นยี่สิบสี่งวด จะเข้าโดยประมาณ ยี่สิบงวดผิดแน่นอนสี่งวดที่รักทำใจไว้ล่วงหน้าเลยว่า ภายในปีนึงอะโดยประมาณปีนึงอะมีผิดสี่งวดต้องทำใจล่วงหน้านะบอกกับอาจารย์เคนะจ๊ะที่รักขานะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่พร้อมจะถูกไปด้วยกันถูกประมาณยี่สิบงวดนะเกือบยี่สิบงวดสิบเก้างวดยี่สิบงวดโดยประมาณนี้นะเพราะคำนวณจากสูตรความน่าจะเป็น จะไม่โกหกกันว่าถูกทุกงวดทำไม่ได้ที่รักอาจารย์เคทำไม่ได้นะ ขอผิดไว้สี่งวดถูกประมาณยี่สิบงวดโอเคป่ะจ๊ะนะคะ อ่าเลขของอาจารย์เคถ้าเป็นสามตัว ภายในสามตัวเนี่ยนอกจากจะมีสิทธิ์ลุ้นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นสามตัวหน้าและสามตัวท้ายรางวัลลอตเตอรี่หรือที่พี่ๆเรียกกันว่าไปแทงหวยสามตัวหมุนสี่ครั้งอย่างงวดที่แล้วก็ออกสามตัวหมุนสี่ครั้งค่ะที่ราคานะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เลขวันนี้ อาจารย์เคก็ไม่คิดว่าเขาจะ สูตรคำนวณแล้วจะออกมาอย่างนี้นะ แต่อาจารย์เคก็ชอบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลข เลขที่ออก สี่สามสอง <laughs> ไปตรงกับสูตรสองตัวพอดีพอดีเลยนะสี่สามสองนะที่รักขาสี่สามสองสี่สามสองสามตัวเด่นมีแค่สามหางนะที่รักของอาจารย์เคค่ะสามตัวรองมีสามหางค่ะที่รักขาสี่สามสอง สี่สามสองค่ะที่รัก สี่สามสองวันก้อนนี้หวยออกเสร็จแล้วให้สามหกเก้าไว้ใช่ไหมสามตัวเด่นนะคะสามตัวเด่นจะมีสามหางนะคะมีไม่เยอะเลยสามตัวเด่นนะนะสามตัวรองก็มีสามหางนะคะ สาสี่สามสองนะคะงวดนี้สี่สามสองค่ะทีละขานะคะคนคำนวณก็ยิ้มแป้นเลยโอ้ นะคะสี่สามสองจริงๆเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ไปตรงกับเลขสองตัวสามสองพอดีเลยนะที่รักนะตามสูตรเขาอะนะคะ นะเขาไปตรงกันโดยบังเอิญนะ สี่สามสองค่ะที่รักขาอ้าวรางวัลนะเดี๋ยวประกาศแล้วนะ ประกาศแล้วประกาศแล้วประกาศแล้ว สวัสดีจ้ะที่รักนะคะเห็นชัดไหมจ๊ะ ทันกันไหมเอ่ยอาจารย์เข้ขออนุญาตพูดเป็นปากด้วยเนาะเดี๋ยวหลายๆคนหลายๆท่านตอนนี้อาจารย์เข้กลัวปิดกั้นการมองเห็นนะกลัวเพจโดนปิดกั้นการมองเห็นก็จะไม่เขียนสามตัวเด่นสามตัวอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋านะฟังจากอาจารย์เข้เป็นหวยไทยที่รักค่ะออกวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนขอโทษค่ะออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเลขที่ออกนะคะสามตัวเด่นจะมีสามหางวันนี้ให้ไปก่อนสองหางนะมีสามหกเก้าที่รักค่ะสามหกเก้าจดทันไหมจ๊ะจดไม่ทันแคปเลยค่ะที่รักค่ะสามหกเก้าจ้ะนะคะมีสี่สามสองค่ะพี่สุรพลบอกชัดขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะสี่สามสองค่ะที่รักขานะคะสี่สามสองค่ะเห็นชัดไหมจ๊ะเห็นชัดไหมเอ่ยสี่สามสองนะคะสามสามตัวเด่นนะเอาไปสองหางก่อนนะจ๊ะสองตัวเด่นวันนี้ได้ไปสามหางค่ะที่รักขาสามสองสามสองนะแหม ไปโดนกับเลขสี่สามสองพอดีเลยนะที่รักนะห้าสี่ห้าสี่ค่ะที่รักคะเห็นไหมจ๊ะเห็นชัดไหมจ๊ะที่รักขาห้าสี่ ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสองนะคะอันนี้ไปหาซื้อสองตัวก็ไปหาซื้อสองตัวท้ายรางวัลลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะที่รักนะนะคะแล้วก็สามตัวก็ไปหาซื้อสามตัวหน้าสามตัวท้ายของรางวัลลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากจะมีลุ้นรางวัลที่หนึ่งแล้วอาจารย์เข้บอกไว้ก่อนเลยหวยของอาจารย์เข้ที่รักหวยของอาจารย์เข้เนี่ยนอกจากจะมีลุ้นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วเกือบสิบงวดที่จะไปออกนะเลขเลขหกตัวของอาจารย์เข้เนี่ยนะสามตัวเด่นสามหางสามตัวรองสามหางเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นสามตัวหน้าและสามตัวท้ายรางวัลลอตเตอรี่อาจจะมีสลับกันบ้างสมมุติว่าหกสามเก้าอาจจะเป็นสามหกเก้าแบบนี้นะคะแต่อยู่ในนี้หรือที่พวกเราเรียกกันว่าแทงหวยเลขสามตัวหมุนสี่ครั้งอะที่รักนะคะ รอบหนึ่งอะภายในรอบยี่สิบสี่งวดเนี่ยมีเข้าเกือบสิบงวดเลยนะเลขสามตัวหมุนสี่ครั้งเนี่ยอย่างงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าเลขสามตัวหมุนสี่ครั้งเหมือนกันนะคะนอกจากจะมีลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วยังลุ้นสามตัวหมุนสี่ครั้งได้ด้วยนะของอาจารย์เคนะคะอย่าลืมซื้อกันนะที่ราคานะคะนะอ่าเห็นชัดปะจ๊ะเห็นชัดปะจ๊ะนะคะเอาละ ขยับเข้ามาจังสินะคะเดี๋ยวอาจารย์เคสิบอกเด้ <laughs> นะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการใส่แหวนแหวนกับข้อมือเนี่ยใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ